สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมอันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับวันนี้กิโลกรัมละห้าสิบสามบาทยี่สิบสตางค์นะครับสำหรับวันนี้ราคายังทรงตัวอยู่กับที่นะครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาทหกสิบสองสตางค์นะครับปรับตัวลดลงไปที่ เจ็ดสิบสี่ สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบแปดสตางค์ครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ เจ็ด สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบแปดบาทสี่สิบสตางค์ครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สิบ สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้จะได้ที่ ยี่สิบสี่บาทยี่สิบสตางค์นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ห้า สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมงราคา ยี่สิบหกบาทหกสิบสี่สตางค์ครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สี่ สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืนราคาก็จะได้ที่ ยี่สิบแปดบาทเก้าสิบห้าสตางค์นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สาม สตางค์นั่นเองครับและยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นไปที่ ห้า สตางค์เหมือนยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับ